คุณผู้ชมครับในงานคอมมาทุกครั้งที่จัดขึ้นในประเทศไทยนะครับจะเห็นได้ว่ากองทัพไอทีไม่ว่าจะเป็นค่ายมือถือเองค่ายโน้ตบุ๊กเองหรือว่าจะเป็นค่ายอุปกรณ์ไอทีทุกประเภทนะครับตอนนี้ครับถือได้ว่าขนเข้ามาจัดงานอยู่ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับโดยที่นำโปรโมชั่นมาเป็นกลยุทธ์ในการแข่งขันทางการตลาดเพื่อที่จะจูงใจให้กับลูกค้าครับ
กระแสของคอมพิวเตอร์เน็ตบุ๊กและแท็บเล็ตยังคงเป็นที่นิยมร้อนแรงสำหรับกลุ่มวัยรุ่นและคนทำงาน เห็นได้จากผู้ที่เดินทางมาเลือกซื้อสินค้าไอทีหลากหลายชนิด ที่กำลังพินิจพิเคราะห์เปรียบเทียบคุณสมบัติและความคุ้มค่าในการใช้งานของแต่ละยี่ห้อ โดยส่วนใหญ่ต้องการซื้อเน็ตบุ๊กกับโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ทดแทนเครื่องเก่า เพื่อใช้ทำงานเป็นหลัก รองลงมาคือการซื้อแท็บเล็ตหรือ iPad เพื่อใช้สำหรับทำงานนอกสถานที่และเพื่อความบันเทิงนอกจากนั้นเป็นการซื้ออุปกรณ์เสริมอื่นๆ อย่างคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ โทรศัพท์มือถือ รวมถึงเคส หูฟัง และที่ชาร์จแบตเตอรี่ ส่วนขาประจำงานคอมมาร์ทอย่างคุณอดิศักดิ์ให้เหตุผลที่ต้องมาดูงานนี้ทุกปี เพราะจะดูเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติและความคุ้มค่าที่แต่ละค่ายไอทียกทัพอุปกรณ์ไอทีมาประชันกัน
เพราะดูจากทุกครั้งที่มารถก็จอดหา <laughs> หาที่จอดยากเหมือนเดิม
คิดว่าเห็นด้วยไหมที่เขาจัดที่นี่ ต่อไป
ก็ ทุกครั้งก็จะจัดประมาณนี้ไม่ที่นี่ก็ไบเทคบางนาอะไรก็เหมือนกันแต่ว่า
ก็จะตามไป
ก็ไม่ตาม
ไม่ตาม
<laughs> แล้วแต่ว่าเราสะดวกวันไหนช่วงไหนมีโอกาสแต่ว่า ก็จัดปีปีก็มีประมาณสองสามครั้งเท่านั้นเอง
แม้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและแท็บเล็ตจะยังมาแรงอยู่ แต่คอมพิวเตอร์ พี ซี และฮาร์ดแวร์กลับมีกระแสความนิยมที่ตกลงไปบ้าง เพราะประชาชนส่วนใหญ่ให้ความสนใจกับอัลตราบุ๊กและแท็บเล็ตที่ใช้งานได้สะดวกพกพาง่ายกว่าทำให้มีพื้นที่จัดจำหน่ายในงานถึงร้อยละเก้าสิบ ขณะที่คอมพิวเตอร์ พี ซี และฮาร์ดแวร์มีสัดส่วนพื้นที่เพียงร้อยละสิบเท่านั้น สำหรับมุมมองของคนขายสินค้าไอทีอย่างผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทฟูจิสึมองว่าผู้ที่มาซื้อสินค้าไอทีมีความจำเป็นต้องใช้ในการทำงานมากขึ้น
ที่เป็นสินค้ารุ่นราคาพิเศษราคาหมื่นภาพภาพ การ์ดจอแยกหนึ่งกิกเนี่ยข้อดีคือภาพจะคมชัดมากขึ้น
และอุปกรณ์ไอทีต่างๆก็ไม่ได้ปรับราคาขึ้นแต่อย่างใด
ภาพเนี่ยจะแบบ
ดังนั้นปัญหาข้าวของแพงจึงไม่ได้มีผลกระทบกับตลาดไอทีมากนัก
เปิดหนังเปิดทีวีดูได้เลยอะค่ะ จริงๆแล้วสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีพอะค่ะถึงแม้ว่าจะมีการ การจับจ่ายใช้สอยที่มากขึ้นแต่ว่าสินค้าที่เป็นสินค้าจำเป็นก็คือสินค้าที่จำเป็นที่ต้องใช้งานสินค้าที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ทำงานส่งอาจารย์หรือว่าทำงานส่งเจ้านายหรือว่าสินค้าที่เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจทุกคนคิดว่ายังยังยังมีการเติบโตจำเป็นต้องใช้มากขึ้นนะคะ
งานคอมมาร์ตครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เริ่มฟื้นตัวจากปัญหาน้ำท่วมอย่างชัดเจนแล้วครับ เพราะผู้ผลิตเริ่มนำสินค้าลายใหม่ๆออกสู่ตลาดมากขึ้น เพื่อกระตุ้นการซื้อของประชาชนทำให้ตลาดคอมพิวเตอร์และแท็บเล็ตในปีนี้มีแนวโน้มที่สดใสขึ้นแน่นอน สุทธินันท์ ประถมพันธ์ถ่ายภาพ wootthinan นาฮิม เนชั่นทีวี รายงาน